Good afternoon ค่ะสำหรับในช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ Duty Civic นะคะ ให้ student นะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ Open your book นะคะ ไปในหน้าที่ 36 ค่ะ จะเป็นเรื่องนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องความมีวินัยและรับผิดชอบนะคะ เรื่องที่ 1 นะคะ ความมีวินัยและรับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัวนะคะเขาบอกว่าวินัยเป็นคุณธรรมสำคัญในการดำเนินชีวิต เพราะวินัยประกอบด้วยคุณธรรมหลายประการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความใฝ่หาความรู้นะคะ การตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และการยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ถ้าเราเป็นผู้มีวินัยแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตของเรานะคะ ประสบความสำเร็จ และเราก็จะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาตินะคะ เราไปดูกันซิว่าเราจะเป็นผู้มีวินัยตัวเองได้อย่างไรนะคะวิธีแรกนะคะก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะคะความซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงการประพฤติซื่อตรงทั้งกายและวาจาใจนะคะ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ เช่น เราปฏิบัติตามข้อตกลงของบ้าน กฎระเบียบของโรงเรียนและก็ของสังคมนะคะ เช่น ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน มาโรงเรียนตรงเวลา เดินข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย หรือว่าใช้สะพานลอยนะคะ หรือว่าเราจะทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะ เราพูดแต่ความจริงอยู่เสมอนะคะ ไม่พูดโกหกนะคะ สิ่งนี้ก็คือแสดงให้เห็นว่านะคะ เราเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ซึ่งผลของการปฏิบัตินะคะ ในกรอบสีส้มนะคะ เราก็จะได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้างค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องความขยันหมั่นเพียรนะคะ ความขยันหมั่นเพียรก็คือความตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จนะคะเช่น ตั้งใจเรียนแล้วก็ทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ 2 หมั่นศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์นะคะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผลของการเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ในกรอบสีส้มนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จนะคะในการเรียนและการทำงานนะคะ เราก็จะเป็นผู้ที่มีความพยายาม มีความตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องนะคะความอดทนนะคะ ความอดทนนะคะต้อง อดทนต่อความไม่สบายทั้งกายและใจนะคะ ต่อความทุกข์ยากลำบากนะคะ แนวทางในการฝึกความอดทน เช่น ทำสิ่งต่างๆด้วยความตั้งใจไม่เกียจค้านนะคะ เช่นทำการบ้านให้เสร็จด้วยตนเอง เล่นกีฬาด้วยความอดทนนะคะ รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ให้เป็นคนโกรธง่าย เช่นเมื่อเพื่อนแกล้งนะคะ เราก็ควรนิ่งเฉยแล้วก็ให้อภัยเพื่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนแกล้งเยอะๆก็ควร แจ้งคุณครูนะคะ ต่อไปผลของการปฏิบัติในกรอบสีส้มนะคะ ถ้าเรามีความอดทนแล้วก็จะเป็นคน เข้มแข็งนะคะ สามารถควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตนเองได้ดีนะคะ จะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสมองโลกในแง่ดีนะคะ ลดความเกียจค้านในการทำสิ่งต่างๆ ต่อไปจะเป็นเรื่องความใฝ่รู้นะคะ ความใฝ่รู้ก็คือความต้องการที่จะแสวงหาความรู้นะคะ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาสติปัญญาของตนเองนะคะ เช่นเมื่อเราอยู่ในห้องเรียนนะคะ เราก็ตั้งใจฟังสิ่งที่คุณครูสอนนะคะ เมื่อไม่เข้าใจเราก็ต้องยกมือสอบถามคุณครูให้เข้าใจนะคะ ต่อไปนะคะ เราควรหมั่นทบทวนความรู้นะคะ เช่นอ่านหนังสือเรียนทุกวันนะคะ ต่อไปนะคะ ติดตามข่าวสารอยู่เสมอนะคะ เพื่อให้เป็นคนทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวนะคะ จะได้ ไม่เป็นคนนะคะ ล้าสมัยหรือว่าไม่ทันเหตุการณ์นะคะ ต่อไปนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองนะคะ ผลของการปฏิบัติในกรอบสีส้มนะคะ จะทำให้เรานะคะมีความรู้นะคะ เพราะว่าเรามีความใฝ่รู้นะคะ ทันต่อเหตุการณ์บ้านเมือง แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในปัจจุบันนะคะ แล้วเราก็จะรู้จักปรับตัวให้เหมาะสมกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวนะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่ 40 นะคะเพจ 40 นะคะ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะคะ ก็คือการทำสิ่งต่างๆ ตามหน้าที่ของตนเองนะคะ เช่นตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครูนะคะ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ผลของการปฏิบัตินะคะ ในกรอบสีส้มเราก็จะเป็นผู้มีสมาธิดีนะคะ เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองนะคะทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อสุดท้ายก็คือ ยอมรับผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเองนะคะ ยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมีทั้งผลดีและผลเสียนะคะ ไม่โทษผู้อื่นไม่โทษสิ่งใดนะคะ แล้วก็ นำสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มาปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น เช่น เมื่อเรารู้ว่าเราตั้งใจฟังครูสอนนะคะ เราก็จะเข้าใจ เข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้นนะคะ เป็นคนเรียนเก่งนะคะ ถ้าเรายอมรับความผิดพลาด เช่นเมื่อถ้าเราทำแจกันแตกนะคะ โดยที่เราไม่ตั้งใจเราก็ควรรับผิดว่าเราเป็นคนทำแล้วก็กล่าวคำขอโทษเจ้าของแจกันนะคะ ด้วยคำที่สุภาพนะคะ ผลของการปฏิบัตินะคะ ในกรอบสีส้มแล้วก็จะเป็นคนที่เข้าใจเหตุและผลของการกระทำนะคะ มีวิจารณญาณในการคิดและการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้นนะคะ รู้จักแยกแยะว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหานะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ หลังจากที่ดูวิดีโอคลิปนะคะ จบแล้วนะคะเจ๊ต่ายก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนสรุปความรู้นะคะ ลงในสมุดวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ บ๊ายบายค่ะ